นครจันทึก จารึกภาพ สี่พัน ปี สี่เขี้ยวต้นตำนาน คู่บ้านลำตะคอง ถิ่นเดิมโคราช พระพุทธไสยาสศิลา ธรรมจักรล้ำค่า ปราสาทหินโบราณ ส้มโอหวานรสดี ประเพณีกินข้าวค่ำ แดนธรรมะวะผูแก้ว เขาใหญ่ชวนชม วัวนมพันดี หินอ่อนหลากสี ข้าวโพดหวานมากมี น้อยหน่าดีที่ปากช่อง ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ Give and Safety All
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษาและส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง ภายใต้การบริหารของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่สามท่าน หนึ่ง นายวัชระนรินทร์นอก สอง นายธินกรชาทอง และ สาม ดอกเตอร์สุภีศรีพาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ตั้งอยู่เลขที่ สาม สี่ ห้า หมู่ที่ห้า ถนนมิตรภาพ ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีเขตพื้นที่บริการทางการศึกษา สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอปากช่องจำนวน เจ็ดสิบสาม โรงเรียน อำเภอสีคิ้วจำนวน หกสิบเอ็ด โรงเรียน และอำเภอสูงเนินจำนวน สี่สิบสี่ โรงเรียน มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนขนาดเล็ก แปดสิบสี่ โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง แปดสิบแปด โรงเรียน และโรงเรียนขนาดใหญ่ หก โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น สามหมื่นสองร้อยแปดสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน และบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน หกสิบห้า คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายการจัดการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส และการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ โดยกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงสุด ภายใต้วิสัยทัศน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพมาตรฐาน น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาวิจัยและนวัตกรรม บริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา Give and Safety All ให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การบริหาร และการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวิจัยและนวัตกรรมสู่การบริหารจัดการศึกษา หก ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีระบบบริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล วัฒนธรรมองค์กร องค์กรแห่งการเรียนรู้ ซื่อสัตย์ โปร่งใส ร่วมแรงร่วมใจ ให้บริการเชิงรุก คุณธรรมอัตลักษณ์ รับผิดชอบ สามัคคี มีวินัย
ค่านิยมองค์กร I am Korat four I Integrity ทำงานอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี A Activeness ทำงานเชิงรุก ใส่ใจ มุ่งมั่น M Morality เป็นผู้มีคุณธรรม พรหมวิหารสูง K O Knowledge Organization เป็นผู้มีการจัดการองค์ความรู้ R Resource Based Management รับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ A Accountability ทำงานอย่างมืออาชีพ รับผิดชอบ T Teamwork ทีมงานที่ทรงพลัง สี่ สี่จุดเน้น จุดเน้นด้านนักเรียน มีความปลอดภัยในทุกมิติ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีทักษะศิลปะ ดนตรี กีฬา อาชีพ และทักษะชีวิต มีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์
จุดเน้นด้านครู ครูดี สอนดี ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูสอนแบบ Active Learning ครูมุ่งเน้นพัฒนาวิจัยและนวัตกรรมจุดเน้นด้านผู้บริหารโรงเรียน จุดเน้นด้านสถานศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย ห้องเรียนคุณภาพ ระบบประกันคุณภาพการศึกษา จัดระบบนิเทศภายใน วิจัยและพัฒนานวัตกรรม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นเขตสุจริต
จากนโยบายดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ได้ดำเนินการตามจุดเน้นนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ตามกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง สอง ดำเนินการส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ส่งเสริมเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ สาม การสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงทางการศึกษาที่มีคุณภาพด้วยการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ สี่ การดำเนินงานด้านความปลอดภัย ห้า การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากการบริหารอย่างเป็นระบบและได้รับความร่วมมือจากครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง ส่งผลให้การดำเนินงานด้านต่างๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ สำเร็จลุล่วง มีผลการพัฒนาเกิดกับผู้เรียนและองค์กรดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมวัย มีผลการประเมินผ่านเกณฑ์ทั้งสี่ด้านได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา ร้อยละหนึ่งร้อย สอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าเฉลี่ยพัฒนาผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง อาร์ ที มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดแปด สอง ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เอ็น ที มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบจุดสองสี่ สาม ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานประถมศึกษาปีที่ หก โอเน็ต มีผลคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบหกจุดหก สี่ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานมัธยมศึกษาปีที่ สาม โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสามจุดห้าหก ผลการติดตามและการบริหารการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง สาม มาตรฐาน อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลการประเมินตัวชี้วัดมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ได้คะแนน สี่จุดแปดหก ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้า อยู่ในระดับคุณภาพพัฒนาสูงกว่าปีที่ผ่านมา เจ็ดจุดหก ผลการประเมินสถานะของหน่วยงานในการเป็นราชการ สี่จุดศูนย์ พี เอ็ม คิว เอ ได้คะแนน สี่จุดหกสี่ ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองสี่ อยู่ในระดับสู่การเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ พัฒนาสูงจากปีที่ผ่านมา เจ็ดจุดเก้าแปด ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ คะแนนรวม เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า อยู่ในระดับ เอ เอ พัฒนาสูงกว่าปีที่ผ่านมา ศูนย์จุดห้าแปด ผลการติดตามและประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เป็นองค์กรคุณภาพชั้นนำในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล บริหารด้วยใจ ใส่ใจเทคโนโลยี บ่งบอกวัฒนธรรมองค์กรแห่งรอยยิ้ม นำสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้คุณธรรมหลักความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพองค์กรให้พร้อมในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างยั่งยืน ภายใต้การนำของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ Give and Safety All ให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ